สวัสดีครับ ผมนายชัยสิทธิ์จากบริษัท codemobiles นะครับ ในวิดีโอตอนนี้นะครับ ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ Xamarin นะครับ ในส่วนของการเปรียบเทียบการใช้งานระหว่างตัว Xamarin นะครับ ที่เป็นลักษณะ plugin รันอยู่บน Visual Studio 2015 Community นะครับ ตอนนี้ผมกำลังรันตัวแอปนะครับที่เป็นแอปแนว feed ราคาน้ำมันผ่าน web service นะครับ แล้วก็ ทั้งเป็น feed RESTful นะครับ ดึงข้อมูลเหล่านี้เข้ามา ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ในเคสนี้ผมรันนะครับตัว Simulator iPhone นะครับจากบนตัว Visual Studio ที่ลง plugin นะครับตัว Xamarin เข้าไป ซึ่งในกรณีเนี่ยเวลาที่คุณลง plugin เนี่ยมันจะมีจุดสังเกตก็คือว่าถ้า plugin คุณคือ Xamarin เสียงดังนิดนึงนะครับ พอดีผมอยู่ในร้านกาแฟ ก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย พอคุณลงไปเรียบร้อยเนี่ยมันจะมี plugin ตรงนี้อยู่ เอาละคราวนี้ บางคนอาจจะงงว่าไอ้นี่มันคือ Visual Studio แล้วก็หน้าจอผมคือหน้าจอ Mac ตอนนี้ผมกำลังรันอยู่บนVMware นะครับ คือมันบังคับว่าถ้าเกิดคุณจะพัฒนาด้วย Visual Studio นะครับ แล้วคุณต้องการจะเขียนแอปลงบน iPhone คุณยังจำเป็นต้องมีเครื่อง Mac อยู่เหมือนเดิม โอเคไหมครับ คุณยังจำเป็นต้องมีเครื่อง Mac อยู่เหมือนเดิม ในเคสนี้คุณจะต้องทำการสื่อสารกับเครื่อง Mac คุณเพื่อจะทำการ เรียกว่าโหลด SDK ของทาง iPhone หรือจะทำการ Run Simulator ในการผ่านตัวนี้ครับเขาเรียกว่า Mac Agent ในเคสนี้ผมจะทำการ Connect นะครับ ซึ่งข้อเสียของวิธีการใช้ Visual Studio บวกกับ Xamarin นะครับ คืออย่างแรกก่อนคุณต้องทำการลง Xamarin ที่เป็น Xamarin Studio บนเครื่อง Mac คุณก่อนนะครับ แล้วก็คุณยังต้องมานั่งลงตัว Microsoft Visual Studio บนเครื่อง PC คุณด้วย หรือจะบน VMware ก็ได้ แต่ข้อดีมันก็คือเรื่องระบบ Auto Completion ของ Visual Studio นะครับรวมถึงปลั๊กอินต่างๆ มันจะทำได้ดีกว่าตัวนี้นะครับ แต่โดยส่วนตัวผมจะชอบตัวนี้ นะครับ อันนี้ผมก็ลองสาธิตดูแล้วกันให้เห็นภาพโดยรวมก่อนว่าใน Visual Studio ทำอะไรได้บ้างนะครับ เอาละครับผมจะลองทำการกดไปที่ตรงนี้นะครับคุณจะเห็นว่าผมมี2โปรเจกต์นะครับ คือโปรเจกต์ที่เป็น Android กับโปรเจกต์ที่เป็น iOS โดยหลักการแล้วเนี่ยคุณก็ทำการเขียนเขาเรียกว่าเขียนแยกกันนะครับ ก็แต่ว่าสามารถแชร์ library ได้ใช้ library ในการ feed ข้อมูล คุณเห็นว่าผมสามารถแชร์ร่วมกันได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ feed ข้อมูล คุณสามารถที่จะ reuse library ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีว่า reuse ยังไง เอาล่ะผมจะมาที่ตรง ไฟล์นี้ก่อนก็คือไฟล์ main.storyboard นี่คือไฟล์ที่ใช้ในการออกแบบ user interface นะครับ ทางฝั่ง iPhone ข้อเสียของตัว Visual Studio อย่างหนึ่งคือเวลามันเปิดไฟล์ storyboard เนี่ยนะครับ มันจะช้ามากเมื่อเทียบกับตัว Xamarin นะครับ วิดีโอนี้จะยาวนิดนึงนะ เดี๋ยวผมจะลองทำการเปิดตัวนี้ให้ดูนะครับ แล้วลองเทียบกับตัวนี้นะ ความเร็วจะแตกต่างกันมากนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของการพิมพ์เนี่ยนะครับ หรือ user interface เนี่ย ฝั่งของ Visual Studio เนี่ยน่าจะ response มากกว่า ผมเชื่อว่าในปี 2016 เนี่ยอาจจะได้เห็น Visual Studio ในเวอร์ชันที่รันบนเครื่อง Mac นะครับ อาจจะปีหน้าเนี่ย อาจจะมีข่าว ไปปลายปีว่าน่าจะทำได้ ผมเชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้นในอนาคต ซึ่งถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ย ก็จะทำงานไวมาก ก็จะเห็นว่าค่อนข้างนานนะครับ ผมขอสวิตช์มาที่ตัวนี้ก่อนแล้วกันระหว่างรอมันนะครับ ก็นิดนึงนะครับเรื่อง Mac มาแล้วนะครับ ในเคสนี้ก็จะเห็นว่ามันมาแล้ว พอมันมาแล้วการใช้งานก็สามารถใช้งานได้เต็มรูปแบบ 100%เหมือนกับ Xcode เลยครับ คุณสามารถทำพวก Auto Layout อะไรพวกนี้ได้เหมือนกันนะครับ เช่นตัวอย่างผมกดไปตรงนี้นะครับ อันนี้คือเป็นพวก Constraint ต่างๆนะครับ ส่วนการเขียนโค้ดนะครับก็ ผมลองให้ดูอย่างนี้แล้วกันนะครับ มาที่ตรงส่วนที่เป็น Web Service แล้วกัน นะครับ ก็จะเห็นว่าในเคสนี้ผมก็สามารถที่จะทำการ ขอ Web Service นะครับ syntax คล้ายๆ Java นะครับ ก็จะเห็นว่าตัว field ต่างๆเนี่ยมันจะคล้ายๆกันนะครับ แต่ต่างกันอย่างเดียวก็คือตรงเรื่องของเขาเรียกว่า convention property นะครับใน C Sharp จะขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่ ในขณะที่พวก Swift หรือ Java จะเป็นตัวเล็กนะครับ เอาล่ะในเคสนี้นี่คือภาพองค์รวมคร่าวๆแล้วกันนะครับผมจะแทรกตรงนี้นิดหนึ่งแล้วกันของ Android นะครับ จะได้เห็น ที่ Android เนี่ยโฟลเดอร์ is เขาจะเป็นคำว่า resources แทนนะครับ ผมจะลองไปที่ไฟล์ layout เช่นโครงสร้างคล้ายๆกันเลยเห็นไหม ผมจะลองไปที่ตรงส่วนนี้ละกันที่เป็น web service fragment นะครับ เราสามารถทำการ copy นะครับไฟล์ XML ที่มีอยู่แล้วใน Android นะครับ Studio มาใส่บนนี้เลยคือใช้ โค้ดเดียวกันเลย logic เดียวกันเลยนะครับ reuse ได้เลย อันนี้จะเห็นว่าช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าผมรันบน VMware นะครับ อันนี้เคสนี้คือจะเห็นว่ารูปภาพมันปรากฏนะครับ แต่เวลารันจริงมันจะปรากฏนะครับ ในเคสนี้ก็สาเหตุก็คืออาจจะมีบั๊กอะไรบ้างนะครับ ก็ เล็กน้อยแต่ว่าโดยรวมถือว่า โอเคนะครับทำไมถึงโอเคเอาละในเบื้องต้นก่อนนะครับ ผมขอปิดตรงนี้ก่อนนะ เอาละผมจะขออนุญาตปิดตัวนี้ทิ้งนะครับ เพราะว่ามันกินทรัพยากรเยอะมาก ผมรันอยู่บนเครื่อง MacBook Pro นะครับแรม 16 กิกนะครับ จอ 15 นิ้ว ผมจะลองเปลี่ยนมาที่เป็น Xamarin Studio ซึ่งเวลาผมทำงาน ผมจะใช้ตัว Xamarin Studio เป็นหลักนะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะตอบโจทย์แล้วก็ไว ผมขอปิดตัวนี้ก่อนนะครับ เอาล่ะผมจะลองให้คุณดูแล้วกัน นี่คือโปรเจกต์ลองดูโปรเจกต์นี้บ้างเมื่อกี้เราดูโปรเจกต์นี้ไปแล้ว ผมจะบอกว่า เวลาคุณเขียนแอปด้วย Xamarin Studio นะครับ แล้วคุณต้องการจะไปเปิดบน Windows ด้วยตัว Visual Studio สามารถเปิดได้เลยนะครับ เพราะตัวโครงสร้างไฟล์จริงๆของมันเนี่ย จะเป็นโครงสร้างไฟล์แบบ Visual Studio เอาล่ะผมจะลองกดโปรเจกต์นี้แล้วกัน ชื่อว่า CM Summary Chart นะครับ ก็จะอยู่ในหลักสูตรของทาง Code Mobile นะครับ หลักสูตร Xamarin ก็ผมเปิดเข้ามาแล้ว ดังนั้นผมจะลองเปิด Geany นะครับ เมื่อกี้เราเห็นว่าผมรันทางฝั่งของเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ iOS ไปแล้ว เราจะลองมาดูฝั่ง Android บ้างว่ามันรันได้จริงไหม เอาละระหว่างที่เราทำการเปิด Geany นะครับ ผมจะให้ดูอะไรบางอย่างก่อนละกันนะครับ ในเคสนี้ จริงผมมีเวิร์กช็อปที่เกี่ยวกับเรื่องการสร้างชาร์ตการสร้างกราฟอยู่ใน Android อยู่แล้ว แล้วก็ iOS ประเด็นคือหลายคนก็จะเกิดคำถามว่าเอ๊ะเราจะสามารถสร้างชาร์ตหรือกราฟ หรือพูดง่าย API แปลกๆนะครับบน Xamarin ได้ไหมคำตอบคือได้ครับ และได้ค่อนข้างเกือบจะ100%เลย ตัวอย่างเช่นในเคสนี้เนี่ยคุณต้องการจะได้ปลั๊กอินนะครับเหมือน Gradle ใน Android คุณไปที่นี่ครับ มันชื่อว่า Package นะครับ ดับเบิลคลิกครับ ดังนั้นมันจะมีตัวนี้ครับ มันชื่อว่า NuGet ตัว NuGet เนี่ยอารมณ์มันก็จะเหมือน Gradle คุณอยากได้ Retrofit เปล่าหลายคนที่มี Android จะรู้จัก Retrofit คุณ Enter ครับ ดังนั้นมันทำการ search หา Retrofit ซึ่งแน่นอนมันมีนะครับ แต่ว่าจะช้านิดหนึ่งพอดีผมตอนนี้อยู่ร้านกาแฟ นะครับคุณสามารถทำการ add Retrofit ได้เลย ซึ่ง Retrofit ในนี้ก็คือแบบเดียวกับ Retrofit ใน Android แต่เพียงแค่ว่า มันถูกแปลงมาเป็น C Sharp เพราะว่าถูกแปลงเนี่ยไม่ได้เขียนใหม่นะครับ มันใช้หลักการของการทำ code binding ก็คือทำให้เราสามารถสื่อสารกับตัว native library ได้โดยตรงเลย ซึ่งวิธีการนี้เรียกว่าทำให้ง่ายต่อการ port นั้น library หลาย ๆ อย่างที่คุณต้องการมีหมดครับ เช่น MP Android Chart ในเคสนี้ผม เวิร์กช็อปนี้ผมเป็นตัวอย่างของการ run ตัวชาร์ตให้ดูนะครับ ก็จะมาดูกันว่ามันได้ไหมนี่คุณแวคุณจะลงแค่ติ๊กตรงนี้ง่ายนะครับ แล้วกด add package แล้ว add package เสร็จปุ๊บ ในเคสนี้คุณก็จะมีตัวนี้นะครับเอาละผมจะขออนุญาต run เลยแล้วกันนะครับ ผมก็เพียงแค่ทำการเลือกนะครับตัว simulator นะครับ ผมเกิดอะไรขึ้นเหมือนกับ ตัว Geany ผมไป นะครับผมขอ run ใหม่นะครับ พอดีมันอาจจะอยู่ในสภาวะที่ มันจริงๆไม่ควรเปิดทั้ง Visual Studio แล้วก็ ทาง Xamarin นะเครื่องอาจจะหนักเกินไป แต่เวลาทำงานจริงก็ใช้ตัวนี้นะครับ ในความรู้สึกส่วนตัวผมว่าบางทีแม่งไวกว่าตัว Visual Studio อีกนะครับ เอ้ยไวกว่า Android Studio อีกนะ เพราะว่า IDE มันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ข้อเสียของตัว Xamarin Studio คือระบบ Auto Completion มันอาจจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่ถามว่าตอบโจทย์ไหมก็ตอบโจทย์นะครับ แต่ว่า เรื่องของ ให้มันทำการ implement method อะไรเองเนี่ยอาจจะยัง ไม่ฉลาดเท่ากับ ทางฝั่ง iPhone นะครับ ก็ เท่าที่เท่ากับฝั่งของ Visual Studio นะครับ ก็อย่างตัวอย่างเช่นในเคสนี้ผมลองลบตัวนี้ทิ้งแล้วกันคำว่า chart ดูนะครับ ลบทิ้ง chart แน่นอนครับตรงนี้จะ error คุณสามารถ fix ได้โดยการกดไฮไลท์ตรงนี้คลิกขวาครับแล้วมันจะมีคำว่า resolve นะก็อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เอาล่ะรู้สึกจะมาละ ผมจะลอง run ตัว โปรเจกต์นี้ให้ดูแล้วกัน โปรเจกต์นี้ผม port มาจาก Android นะ คือ Android เขียนโค้ดยังไง ผมก็เขียนโค้ดแบบนั้นบน Xamarin เพียงแค่เปลี่ยน convention ครับ อย่างคำว่า set ใน Android จะเป็น S ตัวใหญ่ S S ตัวเล็ก บนC Sharp เนี่ย convention มันจะเป็นเรื่อง camel คือจะเป็น S ตัวใหญ่ขึ้นต้นนะครับโอเคอันนี้ก็ เหมือนกับ Android แหละพูดง่ายๆคือผมก็ไปดูตัวอย่าง Android แล้วก็มาแปลง syntax แค่นี้นะครับ ฉาดได้แล้วนะครับ ไม่ยากเลยเห็นไหมนะครับ ผมจะลองรันให้ดูใหม่แล้วกันนะครับ อาจจะไม่เห็นภาพ ข้อเสียอย่างหนึ่งของตัว Xamarin Studio คือมันไม่สามารถเปิดหลาย ๆ โปรเจกต์ได้ในเวลาเดียวกันนะครับ ถ้าเปิดโปรเจกต์ใดโปรเจกต์หนึ่งจะต้องปิดอีกโปรเจกต์หนึ่งทิ้งนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเขาเรียกว่าตัวนี่อาจจะมีแอนิเมชันนะพอดีผมจะพยายามให้ดูแอนิเมชันแต่ถ้าเกิดเป็นตัว Visual Studio ที่บวกกับ Xamarin เนี่ยนะครับ ก็จะมีเขาเรียกว่า มีอะไรดีล่ะมี ที่ผมพูดเรื่องอะไรว่าลืม <laughs> โทษทีโทษทีเอาทีสามารถเปิดโปรเจกต์นะครับได้หลาย ๆ โปรเจกต์พร้อม ๆ กันนะครับ แต่ว่า ไอ้วันนี้จะไม่ได้นะครับ แต่ตัวส่วนตัวผมทำงานหลัก ผมทำวันนี้ตอบโจทย์มากนะครับ ก็ค่อนข้างไวนะครับก็เห็นว่ามันไม่ได้รันยาก เวลาคุณจะเปลี่ยนไปรันอีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับ ก็ผมให้ดูนิดนึงแล้วกันนะผมขอสวิตช์โปรเจกต์ให้ดู ผมมาเป็นโปรเจกต์ feed แทนนะครับ ข้อดีของมันก็คือที่บอกมันสามารถแชร์ library ได้ ซึ่งตอนนี้ผมกำลัง พัฒนา โปรเจกต์อยู่โปรเจกต์หนึ่งซึ่งใช้ Xamarin เนี่ยเป็นหลักนะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือผมลองทดสอบดูเลยว่ามันใช้งานได้จริงไหมก็ happy นะครับ happy ค่อนข้างที่จะ ทดแทนกันได้เลย แล้วก็ save เวลาไปได้เยอะเอาล่ะในเคสนี้ผมจะลองให้ดูนะครับว่าผมทำการ run iPhone App แล้วกันกด run นะครับ สักพักหนึ่งเดี๋ยว Simulator ก็จะปรากฏขึ้นมา ก็ดูว่าซิว่าไวไหม ก็ใช้ได้นะครับ เรามาดู Storyboard บน Xamarin นะครับ ก็เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ ในเคสนี้ Storyboard นะครับ ถ้าบนนี้ก็จะไวกว่าบน Visual Studio ระดับหนึ่งนะครับ ก็ อาจจะลองนิดนึง แต่ว่าหลังจากที่มันโหลดเสร็จแล้วก็ไม่มีปัญหาละผมว่าเรื่อง UI ไม่มีประเด็นนะครับ ก็โดยรวมโอเค ที่สำคัญตอนนี้ Xamarin ฟรีนะครับ บางคนยังไม่รู้นะ คิดว่าเสียตังค์นะครับ ปัจจุบันนี่คือฟรีแล้ว Microsoft ซื้อไปแล้วนะครับ ฟรีสำหรับใช้ในธุรกิจ SME แต่ถ้าเกิดธุรกิจใหญ่ๆหน่อยก็ต้องเสียตังค์ แต่ว่าก็ ผมว่ามันก็ใช้ฟรีกันหมดแหละนะครับ มันน่าจะเป็นลักษณะ service บางอย่างที่ต้องนั่น แต่ส่วนใหญ่คือทุกๆฟีเจอร์ 100%ใช้ฟรีหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตา มันก็จะเห็นว่าเปิดเร็วกว่าตัว Visual Studio นะครับ อันนี้ก็รันขึ้นมานะครับ ก็สามารถทำงานได้เหมือนกันนะครับ โอเคไหมนะครับ ก็จะเห็นว่านั่น ก็ถ้าเกิดผมทำการ stop ตรงนี้ ผมเปลี่ยนไป run เป็น Android ก็เพียงแค่ติ๊กตรงนี้แล้วก็เลือกคำว่า start set นะครับ set ให้เป็น initial project แล้วผมก็เปลี่ยนการ run อันนี้ก็จะไป run โชว์บนนี้นะครับ2โปรเจกต์นี้ใช้ library แชร์ร่วมกันนะครับ <coughs> ก็ใช้ตัวนี้ นะครับในการ feed ข้อมูลใช้แชร์ร่วมกัน ส่วนเรื่องการเชื่อมต่อ Web Service นี่แทบจะไม่ต้องเขียนโค้ดเลยครับ เพราะว่าพวกตระกูล Visual Studio มันจะเป็นลักษณะสร้าง proxy ให้เราเป็นระบบ automate นะครับ อันนี้ก็รันแล้ว ก็ โอเคไหมล่ะ ผมว่าเผลอๆจะไวกว่า Visual Studio อีกนะครับ อันนี้ก็ทำงานได้เหมือนกันนะครับ สั่งเล่น YouTube กดเล่น นะครับ ก็ ทุกอย่าง เหมือนกันหมดนะครับ ยังไงก็ผมขอปิดเสียงก่อนนะ ยังไงถ้าเกิดพวกเราสนใจนะครับ ตอนนี้ผมเริ่มที่จะบุกตลาด Xamarin แล้วล่ะนะครับ ก็มีเริ่มอบรมนะครับ สามารถมาอบรมได้ที่ codemobiles นะครับ ก็ จะเปิดก็ประมาณช่วงรู้สึกจะต้นเดือนหน้าเนี่ยนะครับ ก็เปิดละนะครับ ก็ลองมาลงเรียนดูนะครับ ผมคิดว่าเรียนดูก่อนก่อนที่จะเริ่มพัฒนาโปรเจกต์ เพราะถ้าเกิดพัฒนาไปแล้วจะกลับมาสลิป Xamarin เนี่ยมันก็เหมือนเสียดายของเก่านะ แต่ถ้าเกิดโปรเจกต์ใหม่เนี่ยผมอยากให้ลองดู Xamarin เป็น choice หนึ่งนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ สำหรับ <coughs> นั่นนะครับก็ อย่าลืมกด subscribe CMDev นะครับ เพราะผมจะทยอยอัพในตัวเนื้อหาของ Xamarin มาเรื่อยๆนะครับนี่ก็ CMDev Channel แล้วก็ส่วนของกลุ่มนะครับเหมือนเดิมครับ เรามีกลุ่มแสบดากก็คือ Code Mobile Developer ซึ่งแน่นอนครับผม จะ มีการโพสต์เนื้อหานะครับของตัว Xamarin เข้ามาในกลุ่มนี้แหละก็คือกลุ่มของ Code Mobile Developer ก็คือย้ำทุกอย่างที่เกี่ยวกับ mobile โพสต์ในกลุ่มนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ